ประเด็นที่ว่าคือเรื่องของการคิดดอกเบี้ยเนี่ยแหละครับ การคิดดอกเบี้ยเนี่ยมันจำเป็นครับที่ต้องมีหลักการที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือสักหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยครับ โดยทั่วไปอัตราเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากครับ ก็อาจจะคล้ายๆกับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารปล่อยกู้ หรือว่าอาจจะสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากสักหน่อยแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับการตกลงแหละครับ แล้วก็อยู่ที่ความเสี่ยงกับความน่าเชื่อถือของบริษัทด้วย ถ้าเครดิตดีดอกเบี้ยที่ปล่อยเนี่ยก็จะค่อนข้างต่ำถูกไหมครับ เพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นมันไม่มีความเสี่ยงมาก ดอกเบี้ยที่ให้ก็ไม่จำเป็นต้องสูงมาก แต่ถ้าบริษัทมีความเสี่ยงมาก ดอกเบี้ยมันอาจจะเพิ่มขึ้น หรือว่าสูงขึ้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงแต่ละกรณีไป แต่ยังไงก็ตามประเด็นนี้ก็คืออย่าสูงเกินไปนะครับ เพราะถ้าสูงเกินไปแล้วเนี่ยมันดูขัดแย้งกับข้อเท็จจริง และถ้ามองในประเด็นภาษีครับ ในฝั่งของรายจ่ายนะครับ ถ้าจ่ายค่าดอกเบี้ยสูงเกินไปเนี่ย บางทีสรรพากรก็อาจจะสงสัยว่า เอ้ย มันเป็นรายจ่ายที่มากเกินไปหรือเปล่า ตรงนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องคิดให้ดีถึงเรื่องของความเหมาะสมการคิดดอกเบี้ย รวมถึงประเด็นของภาษีอย่างที่ว่ามานั่นเองครั